สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ จากบทเรียน ชุดที่หนึ่งเรื่องน้ำใส นะคะ จากหนังสือภาษาพาที คุณครูเคยสอนเรื่องมามาตราตัวสะกดให้นักเรียน นักเรียนทราบไหมคะว่ามาตราตัวสะกดมีทั้งหมดกี่มาตรา ลองบอกครูสิคะ โอ้ถูกต้องค่ะแปดมาตรานะคะ อ้าววันนี้ครูจะให้นักเรียนโยงนะคะโยงมาตราตัวสะกด ด้านขวามือกับด้านซ้ายมือนะคะให้เป็นมาตราตัวสะกดเดียวกัน นะคะอ่า นักเรียนลองเอาใบงานมาสิคะเอาเอาใบงานขึ้นมาดูตามครูเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใบงาน ด้านซ้ายมือเนี่ย ด้านซ้ายมือของเรานะคะมีคำว่าดูดใช่ไหมคะคำว่าดูดนักเรียนลองบอกครูสิคะว่าดูดเนี่ย มาตราตัวสะกดอะไร อ๋อดูดดอเด็กแม่อะไรคะแม่กดนะคะถูกต้องเลยค่ะอ้าวคำที่สองคำว่า ช่วย นะคะช่วยช ยอยักษ์สะกดยอยักษ์สะกดคือแม่อะไรคะแม่เกยนะคะ คำที่สามคำว่า น่ารักนะคะคำว่าน่ารักเนี่ย คำว่ารักกอไก่สะกดกอไก่คือมาตราสะกดแม่ กกถูกต้องค่ะอ้าวคำที่สี่นะคะคำที่สี่คำว่าวิ่ง นะคะคำว่าวิ่งวิ่งสะกดด้วยงองูงองูคือมาตราตัวสะกดคือแม่กงงองูสะกด ต่อไปนะคะคำที่ห้าคำที่ห้าคือคำว่าเสียงเหมือนกันเลยค่ะงองูสะกดคือแม่กง คำที่หกนะคะคำที่หกคำว่ากล่าว กล่าวเนี่ยสะกดด้วยวอแหวนนะคะวอแหวนก็คือมาตราสะกดแม่เกิลนะคะแม่เกิล คำที่เจ็ดคำว่าบอกนะคะคำว่าบอก บอกบอกบอกกอไก่สะกดกอไก่คือมาตราแม่กกนะคะ คำที่แปดคือคำว่าลม นะคะลมมอม้าสะกดมาตราตัวสะกดคือแม่กลมนะคะคำที่เก้าคำว่า สอง สออสอสองอสองสองคือแม่กงสะกดนะคะมาตราตัวสะกดคืององูคำสุดท้ายค่ะคำที่สิบคำว่าแปด นะคะปอแอแปแปดอแปดแปดดอเด็กสะกดดอเด็กคือแม่กดนะคะอ่ามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ข้างหนึ่ง คำแรกคำว่าอร่อย อร่อยสะกดด้วยยอยักษ์นะคะยอยักษ์คือแม่เกย คำที่สองคำว่าพร้อมนะคะพร้อมมอม้าสะกดมอม้าคือแม่กลม นะคะ คำที่สามคำว่าตึก ตออึกตึกตึกกอตึกตึกกอไก่คือแม่กก นะคะคำที่สี่คำว่าพูดพออูภูภูดอพูดพูดดอเด็กสะกดคือแม่กด นะคะคำต่อไปคือคำว่าเหนียว เหนียววอแหวนสะกดวอแหวนคือแม่เกลนะคะ ต่อไปคำว่าใบโบกบอโอโบโบกอโบกโบกกอไก่สะกดกอไก่ก็คือแม่กกนะคะ ต่อไปคำว่าน้อง นะคะน้อง งองูสะกดคือแม่ กง คำที่แปดคำว่าแย่งแย่งงองูสะกดเหมือนกันคือแม่กงนะคะคำที่เก้าคำว่าแดดดอแอแดแดดอแดดแดดดอเด็กนะคะแม่กดคำสุดท้ายคำที่สิบคำว่า แข่งนะคะงองูสะกดก็คือ แม่กงเอาละค่ะตอนนี้นักเรียนมาโยงนะคะโยงคำ นะคะคำว่าดูดนักเรียนจะโยงไปตัวไหนดอเด็กใช่ไหมคะดอเด็กนักเรียนก็ต้องโยงไปหาดอเด็กเป็นแม่กด ถ้านักเรียนโยงแล้วนะดอเด็กเราก็ต้องดอเด็กไปหาก็คำว่าพูดใช่ไหมคะพูดก็ดอเด็กสะกดคือมาตราตัวสะกดเดียวกันคือแม่กด คำต่อไปนักเรียนต้องทำได้ใช่ไหมคะนักเรียนเก่งนักเรียนนักเรียนต้องทำได้อ่านักเรียนลองทำสิคะ อ่าลองทำเลยนะคะ ทำตามที่ครูสอนนะคะมาตราตัวสะกด อ่าสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบเรื่องมาตราตัวสะกดเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ